แทมมี่โชคดีอย่างคือคุณพ่อเข้าใจเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อจะไม่ไม่กดดันแบบลูกต้องชนะนะ ลูกแพ้ไม่ได้นะ แพ้แล้วต้องทำโทษนะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะไม่มีอย่างงี้ คุณพ่อจะแบบเฮ้ยลูกลงไปนะทำเต็มที่ทำสุดความสามารถของหนู แพ้ออกมาไม่เป็นไร เรากลับมาพัฒนากลับมา ฝึกซ้อมใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มแรกเราจะเริ่มจากแทมมี่จะเริ่มจากไปแข่งเยาวชนก่อน ซึ่งมีเพื่อนไปกันเยอะมาก แล้วก็มีผู้จัดการทีม มีคนคุมไปก็จะสนุกมากกว่า เพราะเราไปกันเป็นเป็นก๊วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอแต่พอเริ่มออกอาชีพเนี่ย ก็จะจะเหลือก็แค่แทมมี่กับคุณพ่อ ซึ่งซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ไม่ง่ายเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จะมีมีต้องต้องไปขอสปอนเซอร์บ้าง ช่วงแรกๆก็ไม่มีก็คุณพ่อต้องขายรถ ตรงนี้ค่ะเพื่อเพื่อส่งแทมมี่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เพราะว่า เทนนิสอาชีพเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศ สัดส่วนเยอะ คือแทมมี่ต้องต้องโชคดีแล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยด้วยแทมมี่แทมมี่จบ ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอะค่ะ ช่วงปริญญาตรีเนี่ยก็ต้องขอบคุณเพื่อนอาจารย์มาก แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยด้วยที่ที่เข้าใจเพราะว่าที่จบได้นี่คือสอบไม่ไม่ตรงกับเพื่อนสักครั้งเลย <laughs> สอบคนเดียว <laughs> แล้วแล้วก็คือกลับมาสอบ เพราะว่าแบบเมื่อสอบสอบภาคใหญ่ทีไรจะต้องตรงกับแมตช์ใหญ่ทุกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะกลับมาสอบแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะแบบจดเลคเชอร์อัด อัด อัด เขาเรียกอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงที่ที่อาจารย์สอนเราก็จะมานั่งฟังช่วงที่เราเดินทาง ซึ่งซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบก็ไม่ง่าย แต่ก็รู้สึกว่าการการได้เรียนเนี่ยมันก็ทำอะไรที่ ทำอะไรทำอะไรที่เรา off สมาธิ off จากจากเทนนิสตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ก็ ชอบชอบชอบที่จะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่อาจจะเรื่องเรื่องการการสอบหรือการอะไรหรือการเรียนด้วยตัวเองมันก็ต้องต้องต้องอ่านหนังสือเยอะอะค่ะ กดดันไหมก็มีบ้างอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเทนนิสมันมันค่อนข้างจะเหมือนแบบน็อกเอาท์เลยอะค่ะคือแบบว่า ถ้าคุณแพ้คุณก็แพ้เลยไม่มีสิทธิ์กลับมากลับมาเล่นใหม่ แล้วก็แต่ละแต่ละลูกแต่ละช็อตเรามีเวลาแค่แบบเสี้ยววินาทีที่ตัดสินใจว่าเราจะตีไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเทนนิสมันมันใช้มันเป็นอะไรที่ทั้งสมาธิด้วยทั้ง เอ่อ เป็นกีฬาใช้ทักษะด้วยใช้ความแข็งแรงด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเราก็ต้องเราต้องก่อนลงสนามคือเราต้องพร้อม พร้อมพร้อมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงก่อนลงสนามก็จะโอเคจะมีมุมมุมที่เราต้องนิ่งมุมทำมุมทำนั่งทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงก่อนแข่ง มีที่แบบ เหมือน ออกเดินทางแข่งยุโรปอะค่ะ แล้วแบบแข่งแพ้รอบแรกเจ็ดรายการติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นคือคุณพ่อก็ คือเป็นช่วงระยะแบบแรกๆที่เดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องไปแข่งคอร์ตดิน ซึ่งเราก็ไม่เคยเล่นมาก่อน บ้านคือบ้านเราจะเป็นคอร์ตปูนซะส่วนใหญ่อะค่ะที่เมืองไทย เราก็แบบไปเล่นคอร์ตดินไม่ถนัด อาหารการกิน คุณพ่อด้วยแบบหมายถึงว่ามันก็เป็นจุดอะไรที่แบบ เริ่มจุดเริ่มต้นของการที่เราเราไปออกแข่งแล้วแบบผลงานรอบแรกก็ไม่รายการแรกก็รอบแรก รายการที่สองก็รอบแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรายการที่ที่เจ็ดก็รู้สึกแบบ โอ๊ยแบบมันเราเราเราจะจะใช่เส้นทางของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะเลือกถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบพ่อแบบยังไงดีแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่สำคัญที่ช่วยแทมมี่ได้คือคุณพ่ออะไรเงี้ยพ่อก็แบบลูก ในสิ่งที่เราทำงานมาซ้อมมาตั้งแต่เด็กจนถึงอายุตอนนั้นสิบแปด สิบเก้าอะไรเงี้ยค่ะ สิบปี สิ่งที่หนูตั้งใจทำงานหนักมาหนูจะแค่แค่ท้อแค่ครั้งวันเดียวตรงนี้หรอ มาเป็นตัวตัดสินใจชีวิตหรอ เหมือนแบบเราเราตั้งใจมาแบบสิบกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็แค่คำว่าเหนื่อยแค่ทำไม่ได้อะไรเงี้ยหรอเราก็เลยแบบก็จริงอย่างที่พ่อเนอะพ่อพูดอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบ แค่คำช่วงที่เราท้อหรือว่าช่วงที่เราเหนื่อยแค่แค่ช่วงจุดตรงเนี้ย มันก็เลยทำให้เป็นจุดที่ทำให้แบบฮึดขึ้นมาอะสู้ใหม่อะไรเงี้ยพอรายการที่แปดก็ เป็นรายการสุดท้ายพอดีที่จะกลับบ้านก็ ก็ผลงานก็แบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเข้ากับคอร์ตหญ้าคอร์ตดินได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เข้าถึงรอบรู้สึกจะ quarter ของรายการนั้นแปดคนสุดท้ายก็มันก็เลยทำให้แบบเอ้ยเราฮึดกลับมาสู้อีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะ ได้รองชนะเลิศจูเนียร์วิมเบิลดันนะคะ อันนั้นนั่นคือนั่นเป็นรายการแรกที่ที่เหมือนเป็นรายการใหญ่อะไรเงี้ยค่ะที่ที่ทุกคนแบบให้ให้ความสนใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ ก็น่าจะ ชนะอีวามาโยลีมั้งคะแชมป์เฟรนช์โอเพนที่ออสเตรเลียนโอเพนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็วันนั้นก็ชนะมาได้ก็รู้สึกดีใจมากอะค่ะ ประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเป็นปี สองพันแปดอะค่ะก็คือได้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายที่วิมเบิลดัน ค่ะก็ quarter final ก็ ไปแพ้วีนัสวิลเลียมรอบนั้น <laughs> ค่ะก็เกือบอีกนิดเดียวสนุกมากมันมากแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบในแบบลุ้นก็สนุกดีค่ะ น่าจะพี่น้องคู่นี้โหดสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งวีนัสกับเซรีนาวิลเลียมที่ที่ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆ วิ่งเร็วด้วย เสิร์ฟแรงที่คิดว่าเป็นอาวุธที่ดุเดือดที่สุดก็คงน่าจะเป็นลูกเสิร์ฟอะค่ะ คือถ้าเราต้านต้านตรงนี้เขาได้ แล้วก็เหมือนเอาเอากลับไปให้ได้ตรงนั้นนะคะ มันก็มันก็ทำให้เราสามารถที่จะโต้กับเขาได้ แล้วก็ส่วนวีนัสเขาเป็นคนที่ แขนขายาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ลูกเกี่ยวคงจะเกี่ยวได้อยู่แล้ว แต่ว่าลูกลูกตรงตัวบางทีถ้าไปเร็วๆเขาเขาอาจจะแบบ ไม่แบบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มันก็ มันก็เป็นวิธีการที่เราก็ต้องเหมือนต้องเหมือนเราเล่นเกมอะค่ะเอ๊ะจะผ่านด่านนี้ยังไงต้องแบบต้องต้องหาวิธีการยังไงที่จะได้แต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้ดีกว่านี้อีกไหมต้องทำยังไงเพื่อพัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเทนนิสแต่ละคนมันก็จะมีทั้งจุดดีและจุด จุดด้อยของแต่ละคนเราก็หนึ่งคือเราต้องศึกษาเกมการเล่นของเขาด้วยว่าเขามีจุดเด่นอะไร จุดที่บกพร่องยังไง